เอ๊ะฝนตกนะ เอ๊ะฝนตกนะ
ป้าหมวยเอามาให้หนู หนูขายไม่ได้แล้วเจ๊ ป้าหมวย แล้วก็หนูว่าหนูเอาไปขายเศษกระดาษไม่ขายแล้วเศษกระดาษไม่ได้ เขาตรวจเสร็จแล้ว เศษกระดาษเอามาขายหนูขายไม่ได้แล้วหนูเจ๊
กระดาษไม่มีราคา
อย่างกระดาษนี่ไม่มีราคาเลยกล่องกระดาษแพงบาท
ไอ้รถมันไม่ถอดของคืนแล้วเหรอ
จ้ะ
โลโลโล test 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 โลโลโลได้ยินไหมครับ สวัสดีครับผมสวัสดีลูกเพจทุกท่านนะพี่นะ วันนี้รู้สึกคนมันเยอะกว่าเมื่อวานนะครับผม วันนี้คนที่มามุงดูมันเยอะนะครับ เราก็เลยไม่รู้ว่า คนมันเยอะนะพี่นะคนมันเยอะเราเลยไม่รู้ว่าจะไลฟ์ คนมันมุงดูเยอะพี่อยู่ด้านนอกเต็มเลยนะครับผม เราก็ถือว่าทำงานยากนะครับผมวันนี้ทำงานยากนะ เมื่อวานนี้คนน้อยพี่ พอมาวันนี้วันคนมันรู้เยอะนะครับผม ก็เลยทำงานลำบากนิดนึงนะพี่นะ โอเคสวัสดีทุกท่านนะพี่นะ สวัสดีทุกท่านนะพี่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะพี่นะ กดว้าวกดกระดิ่งให้ด้วยพี่ สวัสดีพี่บุ๋มบุ๋มพี่นฤมลสวัสดีครับพี่หนุ่มสวัสดีครับพี่ออยจันทา พี่นิดหน่อยสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ ไม่ได้อ่านคอมเมนต์ใครขออภัยนะพี่นะเพราะว่าเรามัวแต่ระแวงด้านหน้านะครับผมเพราะว่า คนมันเยอะนะครับผม อ่ะดันไปให้เป็นกำลังใจหม่อมก่อนนะครับผม เหมือนเมื่อวานนะครับผมเหมือนเมื่อวานว่า เมื่อวานมันก็มีคนเยอะนะพี่นะคนมันเยอะครับผมเราก็เลยดูว่ามันไม่ค่อยปลอดภัยนะพี่ แล้วพอวันนี้มาคนมันเยอะกว่าเดิมเพียบเลย เกือบ100 คนนะพี่นะนั่งรอเราดูอยากดูนะพี่นะ เราก็เลยดูอยู่ว่ามันจะไหวหรือเปล่าพี่วันนี้ไหวหรือเปล่าครับผม สวัสดีพี่สมศักดิ์สวัสดีครับ สวัสดีครับผมไม่ได้อ่านคอมเมนต์ใครขออภัยนะพี่นะ ไม่รู้วันนี้จะ คนเยอะมากพี่เราทำงานลำบากนะครับผม มา งั้นเดี๋ยววันนี้ลุยเลยนะพี่นะก็ยังไงก็ จะให้ อยากอะไรให้จบไปนะครับผมเพราะว่า คนมันเยอะอยู่คนมันเยอะอยู่พี่ โอเคนะครับผม ไม่ได้สวัสดีใครวันนี้ขออภัยครับผม ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะพี่นะขอ4 แชร์2 นาทีเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผม เสียงดังไหมครับพี่เสียงดังฟังชัดไหมครับผม โอเคครับกดไลค์กดแชร์ฝากกดไลค์กดติดตาม ดันไปโอเคดูย่อนะพี่นะ ครับสถานที่นี้มันอย่างที่ผมบอกนะพี่นะเป็นสถานที่ปิด แล้วก็ ครับผมก็ คนเขาอยากเห็นนะครับผมว่าเป็นยังไงนะครับผมก็ วันนี้ถือว่าทำงานลำบากมากพี่ อ่ะกดไลค์กดแชร์มาเป็นกำลังใจก่อนนะครับผม ระแวงก็ระแวงนะพี่นะ โอเคนะครับผม มา สวัสดีครับผมสวัสดีคุณตาคุณยายที่อยู่บ้านหลังนี้ด้วยนะครับผม วันนี้หม่อมหย่อยได้มาเยี่ยมมาเยียนอีกหนึ่งวันนะครับผม ต้องกราบสวัสดีคุณตาคุณยายที่อยู่ณที่นี้แห่งด้วย วันนี้ถ้าผิดพลาดประการใดคุณตาคุณยายขอเชิญออกมายืนไล่ลำให้ลูกเพจให้ข้าพเจ้าเห็นเป็นบุญตาด้วยเถิด เมื่อวานพระเจ้าธูปเทียนมาพี่ แล้ววันนี้ก็ไม่ได้เอาไม้นะครับผม ถ้าคุณตาคุณยายอยู่ในสถานที่แห่งนี้ รับรู้รับฟังแล้วนะครับผมเอาธูปเอาเทียนมาให้ผมด้วยโอ้ย โอเคพี่ เดี๋ยวผมขอก้าวเดินเข้าไปข้างในก่อนครับผม ก็อาจจะวังเวงแป๊บนึงนะครับผม สวัสดีเพื่อนๆมา ดันไปครับผมดันไปเอลเคสอุย่อเลยวันนี้ครับผม สวัสดีทางบีโก้อะไรด้วยครับผม ดันไปพี่ เอาละไว้ผมจะลุยเข้าไปข้างในนะพี่นะ ครับประวัติที่นี่นะครับผมเป็นบ้านร้างสมัยรัชกาลที่5เป็นปลายรัชกาลนะพี่นะ ก็ได้ถูกสตาร์ฟไปเลยนะครับผมสตาร์ฟไปเลย และช่วงนั้นนะครับผม ก็เหมือนเป็นบ้านแบบ ท่านขุนท่าน คุณหญิงคุณนายนะครับผมก็เลยถูกสตาร์ฟไว้นะพี่นะไม่ได้มีการรื้อถอนหรือว่า ทุบทิ้งเพื่อสร้างใหม่แต่อย่างใดครับผมเหมือนจะเป็นการอนุรักษ์นะพี่นะ เห็นอะไรกดไลค์กดแชร์ให้ผมไปก่อนนะครับพี่ สวัสดีเพื่อนๆอะไรวะ วันนี้เราไม่อาจ เสียงอะไรวะ ใครอะ เสียงเหมือนคนเดินออกไปสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆที่อยู่ที่นี่ด้วยนะครับผม วันนี้หม่อมใหญ่มาเยี่ยมมาเยือนอีกหนึ่งวันแล้วนะครับผม สวัสดี ใครออกมาเล่นกับหม่อมก็ออกมานะจ๊ะ น้องๆหนูๆที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้ ออกมาจ้า พี่หม่อม ใจดี ไม่ได้มีอะไรเอฟแฟ ดูจากสภาพแล้วพี่ ของแต่ละอย่างไม่อยากจะแตะต้องเลยพี่นะ มันน่ากลัวไปหมดนะครับผม วันนี้ต้องขอใช้เสียงเบาหน่อยนะพี่นะเพราะว่า อย่างที่รู้นะครับผมคนมันเยอะแล้วก็ ไอเราก็ มันไม่เหมือนตอน ที่สถานที่เงียบๆนะพี่นะมันจะสามารถ สื่อหรือว่าคุยกับดวงวิญญาณได้ชัดๆดังๆนะผม อ่ะ ยังไงวันนี้มาแล้วนะพี่นะมาแล้วก็ต้องไลค์นะผม กดแล้วก็แชร์กดว้าวกดดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม สวัสดีตายายที่อยู่ที่นี่นะครับผมผู้ที่เสียชีวิตที่นี่ด้วย วันนี้ข้าพเจ้าขอเยี่ยมเยียน บ้านที่งดงามของท่านอีกหนึ่งครั้งหนึ่งรอบแล้วครับผมวันนี้มา ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ผมเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม มาแซ่ ออกมาแซ่ มาเล่นกันเถอะ มาเล่นกันเถอะ เพื่อนๆ เห็นใครลอดไม้ลอดหน้าต่างออกมาบอกด้วยนะครับเขาจะได้วิ่ง สุดที่ เพื่อนอุ้ยมีคนแล้ววะ น้ำมันพายหรือวะพี่ เหมือนมีขวดน้ำมันพายอยู่ด้านหน้าเลยวะ เอาละเว้ยเอาละเว้ยเอาละว่า สวัสดีขวดน้ำมันพายที่อยู่ด้านหน้าด้านในด้วย มา แน่จริงก็ออกมานะครับผม ใครไม่ที่เขาไปอยู่ในขวดวะหม่อม ไม่รู้นะพี่นะเป็นขวดสมัยเก่าโบราณพี่เราอาจจะ เห็นอะไรที่เราอาจจะไม่เคยเห็นก็เป็นได้ สวัสดีพี่เจ้าที่เจ้าทางด้วยมา ออกมาเยี่ยมมาเยียนมาเล่นกับหม่อมเลย ของโบราณผมบอกก่อนนะครับผม มันอาจจะมีผีโบราณ ที่เขาเล่นของสมัยก่อนโบราณก็เป็นได้ มาแซ่ ออกมาแซ่ ประเมินค่าไม่ได้นะครับผมบ้านหลังนี้นะครับ เป็นไม้สมัยโบราณน่าจะเป็นไม้สักทั้งหลังนะครับผม น่าจะเป็นไม้สักทั้งหลังนะพี่นะ เอาละเว้ยเอาละวะ มา เดี๋ยววันนี้ผมจะพาลูกเพจ หาเลขเด็ดนะพี่นะถ้าไม่พลาดนะครับผม ถ้าเราเกิด อะไรวะเนี่ย สวัสดีครับ สวัสดีดวงวิญญาณที่อยู่ที่นี่ด้วยนะครับผม ผีบ้านผีเรือนผีเจ้าที่เจ้าทาง ที่สิงสถิตที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้ คือตัวอะไรวะ เสียตัวอะไรอะ วันนี้เล่นได้ไม่เต็ม เอาละเว้ยเอาละเว้ย ใครครับ หวัดดี ห้องน้ำหลอนได้ใจแล้ววะพี่ หวัดดีน้องๆน้องๆที่อยู่สถานที่แห่งนี้ด้วย มา ออกมาเล่นกับพี่หม่อมหน่อยแล้ว เสียงอะไรวะ เสียงเหยียบเสียงเหยียบไป เหมือนมีเสียงเว้ยพี่ สวัสดีครับ อย่างที่เห็นนะพี่นะมันจะพังด้านข้างจะพังหมดแล้วนะครับผม เนื่องด้วยถูกทิ้งร้างไว้หลายสิบปีนะครับผม สวัสดีครับ พี่หม่อมมาเยี่ยมมาเยียนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆใครอยู่ข้างบนวะ เหมือนมีคนอยู่ด้านบนเลยวะพี่ ใครอ่ะ สวัสดีครับสวัสดีด้านบนด้วยนะครับ เหมือนมีคนจะมันชักโงกหน้ามาแล้ววะพี่ เอาไว้ดูชักไม่เข้าทางเข้าทางเท่าไหร่แล้วนะครับผม น้ำมันพาย ไม่ไหวมั้งพี่ ก่อนที่จะเจอน้ำมันพายผมว่าจะเจอผีพายนะพี่ <laughs> มีอักขระโบราณด้วย มีอักขระโบราณอยู่บริเวณนี้ด้วย สวัสดีผีบ้านผีเรือน เอาละเว้ยเก่าไม่เก่าพี่ดูนะครับผม ต้นไม้เลื้อยเข้ามาขนาดนี้ บอกก่อนเลยนะพี่ว่าสภาพตอนเนี้ย มันแน่นมากเลยว่ะพี่ มันแน่นมากพูดอะไรไม่ออกเลยว่ะ อุ้ยถุงอะไรวะน่ะ เอาละเว้ย ก๊อกน้ำจ๋า มา ที่นี่น่าจะถูกตัดน้ำตัดไฟไปแล้วนะพี่นะ ก๊อกน้ำครับผม ถ้าวิญญาณตายายที่ยังสิงสถิตที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้นะครับผม ขอเชิญให้น้ำไหลออกมาจอกจอกจอกเป็นบุญตายลูกเพจเห็นด้วยเถิด สาธุสาธุ โอ้ยพี่ถ้าน้ำไหลออกมานะบันเทิงนะมอม ไม่รู้นะพี่ลองเปิดดูก่อน เชี่ยชิบหายแล้วมึง เอาแล้วมึงมอม ได้งานเข้าอ่ะ หนูไม่รู้นะตา เฮียมึง เรียบร้อยตา เก็บไว้ที่เดิมนะพี่ ตาเว้ย เฮียแล้ววะ เสียงใครลากโต๊ะวะพี่ มันไม่เสียงลากโต๊ะมาเว้ย พี่ล่อตาพังไปแล้วนะครับผม อ้ายสุดยอดว่ะ สวัสดีพี่นิดหน่อยครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ประดิบครับผมพี่สวยที่สุดสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่พรภพสวัสดีครับพี่นนท์สุชัยสวัสดีครับพี่นรมนสวัสดีครับพี่เจ้ายังไงสวัสดีครับพี่รักนี้สวัสดีครับผมพี่ขอนสุดาสวัสดีครับพี่มาลาสวัสดีด้วยพี่กนกกรสวัสดีครับพี่มาลาสวัสดีครับพี่เมตตาอาจสวัสดีด้วยไม่มีเขาสวัสดีครับพี่บีบีสวัสดีครับผมพี่ตูนสวัสดีด้วย เหี้ยแล้วมึง มายังไงวะ ที่ทำไมแมวมากันวะน่ะ พี่ขนลุกเลยวะพี่ แมววิ่งมาตาแดงก่ำเลย เสียแล้ววะ เอาละครับผม ขนลุกแล้ววะ เล่นของตาพังมาแล้วด้วยพี่ เอาเว้ยเอาเว้ยพี่ เห็นทางขึ้นไหมครับผม วันนี้ไฟเราจะใช้ไม่ได้นะครับผม เพราะว่า โอ้ย เสียดายมากพี่ สถานที่มันน่ากลัวมากแต่ว่า คนมันมุงอยู่เต็มเลยพี่เรา ทำอะไรไม่ได้เลย จะเล่นจะอะไรไม่ได้พี่ วันนี้ต้องขออภัยลูกเพจด้วยนะครับผม ที่เราไม่สามารถเล่นเสียงหรือว่าจะทำให้มัน คนมันมุงเยอะนะครับผมต้องขออภัยนะพี่นะ ระแวงด้วยพี่เพราะว่าเรามาคนเดียวนะครับผม ตาจ๋ายายจ๋าวันนี้หม่อม จัดมาเต็มร้อยนะครับผมแต่ว่า ผู้คนที่อยู่บริเวณนี้ เราไม่สามารถจัดได้เลยพี่ อาตายายออกมาต้อนรับหม่อมเลยเร็ว มา กระแทกไหล่ให้ยายหน่อย สวัสดีพี่ไปซิวครับผม พี่ตัทนาลูกศิษย์สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ พี่นิรมนต์สวัสดีครับพี่ฝนสุดาสวัสดีครับผมขอซี่แชร์2ปฏิเป็นกำลังใจหม่อมเลยนะพี่นะสวัสดีพี่หนุ่ยร่างกายใหญ่พี่ดีสวัสดีครับผม มา วันนี้เรามาเร็วนะพี่นะแต่ว่า เสียงอะไรวะ เสียงมาเว้ยเสียงโดน เสียงเปิดประตูมาจากข้างบนน่ะ ใครอะ ตา ยาย อยู่ไหมหนอ โอ้ย สักครู่นะพี่ รู้สึกมันไม่ปลอดภัยว่ะพี่ แป๊บนึงนะครับผม รู้สึกเหมือนไม่ปลอดภัยเท่าไหร่แล้วพี่ โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจรัวๆด้วยครับผม มาดันไปพี่ดันไปอิวคิดโอย่อครับผม ตาจ๋ายายจ๋าออกมาหามุมเลยแล้ว เสียงอะไรวะ พี่เสียงมาปะ พี่มีเสียงมาเว้ย ตา มันมีคนเดินเว้ยพี่มีเสียงคนเดินมาวะพี่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะพี่นะวันนี้ดูแล้วไม่ค่อยดีนะครับผม โอเคพี่ ถ้ายังไงวันนี้ต้องขออภัยนะครับผมวันนี้เราเล่นไม่ได้เลยพี่เล่นไม่ได้ครับผม คนอยู่ด้านหน้าเต็มมันนะพี่ เสียวก็เสียว สวัสดีตา ยาย ออกมาหามุมหน่อยแล้ว อุ้ยเหี้ยใครเดินวะ อุ้ยตกใจเลยอะ ใครนุ่งสลงเดินอยู่ข้างบนวะ เอาละไว้พี่ โอเคครับพี่ ไม่ไหวพี่ไม่ไหววันนี้ไม่ไหวนะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมขอไลฟ์แก้ตัวนะพี่นะ คนมันมุงเยอะพี่เราทำอะไรไม่ได้ เสี่ยงด้วยครับผมเสี่ยงด้วย โอเคตายายเดี๋ยวขอไว้โอกาสหน้าดีกว่าโอ้พี่ขอบคุณทุกท่านก่อนนะพี่นะเดี๋ยว ไม่ได้แน่นะพี่วันนี้ มันไม่นิ่งนะพี่นะคนมันเยอะมากเราไม่สามารถทำได้ โอเคพี่กดแล้วก็แชร์หม่อมเป็นกำลังใจด้วยนะผมช่วยแชร์2ปาร์ตี้นะพี่นะ พี่ไปซิสวัสดีครับพี่ลุงโรจน์เพชรจุมแพสวัสดีเสียบ เพชรด้วยครับผม โอเคพี่วันนี้ ไม่ได้นะครับผมคนด้านนอกมุงเรา100 กว่าคน ทำงานไม่ได้พี่วันนี้ทำงานไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้ขอเปลี่ยนเป็นโลอื่นได้ไหมพี่ เนาะพี่เนาะรู้สึกมันไม่ปลอดภัยนะครับผมอย่างที่เมื่อวานที่ผม กลัวนะครับผมแล้ววันนี้คนมันมาเยอะนะครับผม เดี๋ยวงั้นพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะพี่นะขอบคุณพี่ๆทุกตั้งก่อนนะครับผม วันนี้ไม่ไหวนะครับไม่ไหวเดี๋ยวพรุ่งนี้จัดให้ใหม่นะครับ วันนี้ถือว่าอันตรายพี่เราถ้าไม่ปลอดภัยไม่เอานะครับ อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจัดให้ใหม่พี่วันนี้ขออภัยด้วยนะครับผม นะถ้าไม่ปลอดภัยเราต้องออกไปก่อนนะพี่นะ โอเคสวัสดีพี่สบายพี่ปวิพัฒน์สวัสดีครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะพี่นะวันนี้ถือว่า ไม่พร้อมมันไม่ไหวพี่ คนมันมุงเยอะมากนะครับผม เพราะว่าสถานที่เราเข้ามานี่ก็ เรา โอ้โห คนมาเยอะไม่สะดวกครับผมขอบคุณเสียบ ลุงโลด้วยนะพี่นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมขอหาโลใหม่นะพี่นะวันนี้ไม่พร้อมนะพี่ คนมันมุงเยอะพี่มันไม่ปลอดภัยกับเรานะครับผมสวัสดีทางวิโก้ไลท์ด้วยนะพี่นะเดี๋ยวเจอกันนะครับผมทางวิโก้ไลท์เนาะ โอเคนะพี่นะเดี๋ยวปิดไลฟ์ก่อนนะพี่นะ